สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ เหมือนเดิม เดี๋ยวปุ๋ยจะมาแนะนำท่า ที่จะได้บริเวณขา สำหรับคนที่มีต้นขาใหญ่นะคะ ขาเบียด แล้วก็ได้ทั้งก้นแล้วก็ช่วงแกนกลางไปด้วยนะ ประมาณ 5 ท่า ก็เริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรกนะปุ๋ยกลัวจะไม่เห็น ท่าแรกก็ จะเป็นท่าสควอตบวกการถอยขาไปด้านหลังเหมือนเรานั่งลงอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ ไม่ยืนนะคะ นี้ แล้วก็นับ1ทั้งหมดเราจะทำ15 ครั้ง นะ15 ครั้งแล้วเราก็ พัก เดี๋ยวจะเล่นท่าละ15 ครั้ง แล้วถ้าใครที่มีกำลังเล่นก็วนกลับมาเล่นใหม่ โอเคนะ เริ่มกันเลยนะคะ 1 2 3ไม่ต้องรีบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้ ท่านี้ปุ๋ยก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันเนาะ ดูคลิปจากของเบเบ้ ก็พักนะคะ 20 นาทีนับไปเลย ท่าต่อไป เรามาเป็น ท่าเตะไปด้านหลัง แล้วก็มือเตะ อย่างนี้นะ พักไป 20 วิ หนึ่ง จิบน้ำได้ ถ้าใครยังได้ไม่ถึง 15 ค่ะ 10 ก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเล่น แล้วไปเพิ่มเป็นเซตเอา เพราะว่าถ้าเมื่อกี้มันจะได้ช่วงเนี้ย เยอะมากช่วงก้น ยิ่งเราเกร็งก้นด้วย มันจะดีมากเลย อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ เริ่มเลย 1 2 3 โอ้ย โอ้ย 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 ยืดให้สุดนะคะ 7 8 9 10 โอเค ท่านี้ ที่ปุ๋ยนับเมื่อกี้มันเป็น 12 รอบ เพราะข้างละ 10 รอบ ต่อมา เป็น ท่าอะไรดี ในระหว่างที่นึกก็ยืนสะบัดขาไปนะคะ เอาเป็นสควอต2ครั้ง แล้วก็ยืดแต่ตอนเรายืดอะค่ะให้เรายืดปลายเท้าให้เราขยับปลายเท้าขึ้นนะ โอเค พอแล้วยัง อันนี้ก็15ครั้งนะคะ ก็คือย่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 อยืดโอเคนะ ฝึกไปพร้อมกันฝึกกันเล่น ฝึกเล่นด้วยตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเอง โอเค1 2 3ก็1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่แป๊บเดียวเองแล้วก็พัก ไม่มีเพลง ก็เลยอาจเป็นคลิปเดี๋ยววันหลัง จะ หาเพลงมาเปิดแล้วก็จะได้เล่นกับเพลงไปด้วยมันจะยิ่งเพิ่มความ ไฟในตัว ท่าที่เมื่อกี้ได้กี่ท่าละ1 2 3ท่าที่4ท่าที่4เป็นซูโม่สควอตนะคะเปิดปลายเท้าอีก ให้กว้างออกกว่าหัวไหล่ นี้ถูกปะซูโม่สควอตขึ้นมาเตะซ้ายเตะขวา ไม่ต้องรีบนะคะ อ่ะท่านี้10ครั้ง1 2 3 1 1นี้อ่ะ1 2 3อย่าลืมขมแมวนะคะอย่าลืม เกร็ง ก้น6แล้ว8 9 10โอเค ท่าที่4ท่าที่5ท่าที่5เนื่องจากเราเล่นท่าค่อนข้าง ที่จะ หนักเบาหนักเบาท่าที่5ปุ๋ยจะให้เป็นท่าเบา ใครมีดัมเบลก็ ใช้ดัมเบลนะคะ ใครไม่มีดัมเบล ก็ใช้ขวดน้ำ เอามือแตะหลังศีรษะหนึ่งข้าง ยืนให้ balance นะคะ แล้วก็โออินโน้มตัวลงไป ให้บริเวณข้างตัวนี้ค่ะ ดึงแล้วเราลืมเขม่วหน้าท้องนะ อย่างนี้ นับเป็น1แต่มันง่ายไป เราจะเอาทั้งหมด2ครั้ง 1 2 ขึ้น นับเป็น2 นับเป็น1นะคะ โอเค ไปกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้างนี้ อย่างนี้ก็ได้ ได้เห็น โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จบแล้ว 5 ท่า 5 ท่าทั้งหมดนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ 5 นาที ถ้าเพื่อนๆเล่นกัน 3 รอบ มันก็จะได้ 15 นาที นี่คือ 5 นาทีนะคะ ก็เราก็ได้เหงื่อแล้ว ยังไงก็ ลองเอาไปออกกันดูนะคะ มันจะไม่กระแทก ออกง่าย เล่นง่าย เพราะว่าปุ๋ยเป็นคนที่มีปัญหาเวลาเราเล่นกระโดดมากๆก็ไม่ดี ยังไงก็สู้ๆนะคะ